เอาล่ะเพื่อนเรามาถึงสถานที่เกิดเหตุเรียบร้อย ดังนั้นช่วยเล่นดีๆ เพราะถ้าเกิดมันเล่นไม่ดี กู report เรียงคนแน่โอเคตรงนี้มีขวานไม่อยากใช้อะ โอเค เราได้รับหน้าที่เป็นหน่วย SCP ซึ่งเราต้องมาจัดการกับสัตว์ประหลาดเอาปืนจากไหนอะเฮ้ย เอาปืนมาไอ้เชี่ยนี่ เออช่างมันเถอะ โอเคเมื่อเราจะมี technician มาด้วย อ๋อภารกิจให้ตาม technician รับทราบ เร็วรีบทำงาน ไม่ทำกูยิงกระบาลแยกเชี่ย cover technician อะไรวะ เช็คครับเช็คโอเคโอเครับทราบ ไป go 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 อ๋อโอเคภารกิจของเราคือ cover technician จ่ายพวกเชี่ยเนี่ยเหรอ เชี่ยเหรอเนี่ย มา เออมันหลุดตัวนึงตัวนึงเพื่อนเพื่อนหลังมา โอเค โอเคภารกิจไม่ได้ยากนี่หว่าเออไม่ยากไม่ยาก ก็แค่มาเปิด airdrop ชิมไป technician ยังไงเนี่ยฮะกูถามจริง โอเค เชื่อวะ โอ้เชื่อเพื่อนเปิดมาจะตายแล้วคนนึงอ่ะ เอ้ยยิงมันดิ เงาปืนมาทำไมกันอ่ะกูถามจริงเหอะมึงเข้าหน่วย SCP มาได้ไงฮะ เชี่ยนี่ reload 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 reloading come on me เอาเรียบร้อยแล้วคนนึงเนาะ ช่วยอยู่นู้นแล้วเอ้ยจะช่วยไงอ่ะ เก็บเพื่อนวิ่งไปแล้วเพื่อนวิ่งไปแล้วเพื่อนช่วยไม่ได้มึงช่วยไม่ได้กู report โอเคโอเคเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกัน เฮ้ยเก็บของแป๊บนึงเออเพื่อนตายตายก็ไม่สนนะกูเก็บของแป๊บเดียว ไปละ โอเคพุ่ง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  โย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 เพื่อนเฮ้ยมึงออกมานี่เชี่ยนี่ เออ มันตายผมไม่สนแล้วผมยืนดู เอาเข้าไป เชี่ยหน้าใหม่เอ้ย เออปล่อยเด็กใหม่อย่างนี้ไปฮะเราไปหาอะไรทำกันดีกว่า ไงเพื่อนแฮกเสร็จยังรีบแฮกไว้เสร็จไหมกูยิงกระบาลเข้าใจไหม โอเคอ่ะนี่น้ำมันเอาไปกินนะอร่อยบอกเลย Monster is coming มาแล้ว โอเค ที่ผมเสียทางนี้มามากเห็นไหมมันเป็นทางดำอ่ะ เดี๋ยวกันทางนี้เอง มาดิมาดิมาดิเทพรัสเซียนนะซูกาบิลา Come on baby มาดิมาดิเทพรัสเซียนเทพซูกาบิลา สวยเพื่อนทำดีทำดียิงไปไปยิงดูไว้ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 มันบุกมันบุก เชี่ยมันหลอกเรา ไม่มีบุกอีกฝั่งด้วยเหรอเชี่ย ลูกโคตรเยอะ มาดิมาดิกูไม่ยั้งกาดไม่ยั้ง อย่าหยุดยั้ง อย่าเอาไว้อะไรขึ้นเต็มหน้าจอแล้ววะ ของดอกแบบบึ้มบึ้ม รวย ไอ้แฮมมันนี่ไอ้แฮม หยุดหยุดหยุด เฮ้ยระเบิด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  เนี่ย ระเบิดโคตรแรง ตัวอะไร เนื้องอกเหรอ โอ้กาก ทำไรเพื่อน เฮ้ยภารกิจเราให้เรามาฆ่าสัตว์ประหลาดไม่ใช่มาย่างขนมปังกินมึงเข้าใจไหมฮะเดี๋ยวกูบอกหัวหน้าให้เริ่มอย่าหันหน้าหนีมองตากู กูยิงทิ้งได้ไหม ว่าทางนี้มีอีกใช่ไหมทางนี้มีอีกแน่ผมไปทางนี้ดีกว่า เอ้ามีคนตายเพิ่งเห็น ไม่รู้ครับเราเป็นหน่วยงาน SCP ภารกิจของเราคือ มาแค่กันครับแค่นั้นครับเราไม่เกี่ยว ไม่มีใครตายในภารกิจนี้ฮะ ไม่โดนเลย รอดยังไงอ่ะ ไม่เคยเอาถังน้ำมาตรงนี้วะ ใช่เพื่อนเหลือแค่เราสองคนแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนถึงเราจะตาย แต่ค่าจ้างกูยังต้องได้ เฮ้ยอะไรคุยอะไรอ่ะเลเซอร์เหรอ อุ้ย เชี่ ย
Fast as fuck, boy.
ตัวเบอเริ่มเลยตัวอะไรวะนั่นกูหน้าตากูน่าเกลียด เพื่อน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 มัน มึงล่อมาทำมะเขือแล้ววะเนี่ย อยู่หอนฮิวฮิวเฮ้ยตัวดึงตัวดึงตัวดึง แล้วกูเหยียบอะไรวะน้ำมันเหรอ อะไรนี่น้ำมันอ๋อน้ำมัน อุ้ยอุ้ยฮิวฮิวฮิวอุ้ยอุ้ยตกใจหมดอุ้ยอุ้ย นี่มันมี ตัวอะไรวะ Charger ยังไม่เชื่อจำได้อะไม่รู้ว่ากูยิงก่อนไอ้เชี่ยเนื้องอก แม่งมาอีกตัวหนึ่งเลย เอาเนื้องอกเอาเนื้องอกก่อน นี่ทำไมบอกว่าอยากได้ระเบิดอะนี่เลยทำไม เฮ้ย Technician Technician กัน Technician ก่อน ไม่ หยุด stop bro bro ไม่ กูบอกให้มึงหยุดไม่ ช่วยอำนาจเจ้าหน้าที่ เอ้ยไม่หยุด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  stop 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 เฮ้ยจบเวฟทีดิ ไม่หยุด มึงหยุดตื้อที่กูรำคาญ กูเหลือสองเหลือประมาณสอง กูเหลือสอง อยู่ก่อน ไปดีขึ้นหน่อย ดีขึ้นเยอะ แม่งเลือด กูเชี่ยโคตรโหดเลยเมื่อกี้อะไรวะ ค่าจ้างไม่คุ้มอ่ะงานนี้ เยอะโอ้โหเยอะโอ้ยอะไรโดนนักหนาวะโอ้ พิษก็พิษน้ำมันก็น้ำมัน ขอโทษพี่ขอโทษใจเย็นใจเย็น ปึ๊บโยนระเบิดไปแล้วไปเนาะ โอเค ที่ไอ้นี่ไม่โดนระเบิดแล้วเมื่อกี้ ตัวดึงไหมดูตัวดึงก่อนดูตัวดึงก่อนเดี๋ยวโดนดึงไหม ผมไม่อยากโดนฉุดกระชาก เฮ้ยนี่หยุด ตัวดึงตัวดึง ตัวดึงกูบอกมึงดูตัวดึงก่อนนี่ มึงฝึกมายังไงนะ เฮียหน่วยงานฝึกมายังไงกูถามจริง มาดิมาดิมาดิ เชี่ย ไปแล้วเขามาแล้ว เฮ้ยเนื้องอกเนื้องอกเอาเนื้องอกก่อน มาดิ มาดิลูกซองศักดิ์สิทธิ์ ลูกซองศักดิ์เอาตายแล้วตายไปดี มึงจบเวฟสักทีดิวะ เฮ้ยหน่วยงานกูหยุด โอเคเอาล่ะมิตรสหายฉันมีประสบการณ์ด้านนี้มาดังนั้นพวกนายต้องฟังคำสั่งฉันถ้าเกิดไม่ฟังคำสั่งนะกูจะเอาปืนล้วงตูดเรียงคนเลย เฮ้ยค่าจ้างไม่คุ้มจริงเมื่อกี้ ไม่ใช่ค่าจ้างกูตายซะก่อนโอเครู้สึกบนนี้จะมีปืนใช่ไหมที่เพื่อนเก็บมาตามที่เห็นอะ ใช่ไหมมีปืนอยู่ใช่ไหมไอ้ปืนอะไรอะ นี่มันลูกซองศักดิ์สิทธิ์นี่หว่า ยอดเยี่ยมครับผมมีลูกซองศักดิ์สิทธิ์แล้ว จุ๊บทีเดียว นี่ เอาล่ะใครไม่ฟังคำสั่งกูจะเป่าลูกซองศักดิ์สิทธิ์คอยดู ตรงนี้มีระเบิดไอ้ระเบิดสวย โอเคมีระเบิดลูกนึง ต้องกด หน่วยงานกลัวคนปัญญาอ่อนมาเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะ ลุย มันพูดอะไรวะ อะไรแบบเย็นแล้วฟังไม่ออก ฝากไปกูมีลูกซองศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ฮะ เพื่อน ก่อนมาเข้าหน่วยงานนี่คือมีปัญหาเรื่องสายตาหรือเปล่า มา ไม่ตายเหรอฮะเอาความศักดิ์สิทธิ์ไปกินเอาเข้าไปไอ้เอ้ยมาดินี่กูให้หมดเลยกูให้หมด โอ้ แน่จริงก็เข้ามาพวกเชี่ยทั้งหลาย นะรู้จักลูกซองศักดิ์สิทธิ์น้อยไปแล้วนี่มาเข้ามา นี่สะใจล้วนๆไม่ละมา เชี่ยบุชลี่ เข้าไปฟันอย่างนั้นไม่กลัวเลยเหรอเพื่อนถอยถอยเยอะเกิน เชี่ยหน่วยงานฝึกมายังไงเนี่ยกูถามจริง เฮ้ยแป๊บนะ กูบอกแป๊บหนึ่งเอ้ย เป็นผมว่าระเบิดเก็บไว้ใช้ตอนเว็บใหญ่ๆดีกว่า โอ้ยโอ้ยดูสักที คอยแดชหนีคอยแดชหนีเนี่ย มาดิศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ จี้ เอาพลังแห่งพระเจ้าไปกินขอบคุณครับ เอ้ยมีของเก็บไปนึงพี่อย่าทำอะไรผมนะ ไปทำเพื่อนผมก่อน เยี่ยม มานี่ สวยตามด้วยนะ เป็นผีที่โคตรเชื่องอ่ะ โอเคเดี๋ยวอันนี้เราเอาฮิวเลือดได้ครับพวกแอปเปิลพวกนี้จากนั้นก็เขย่าเขย่าไว้เลยเอ้ยเดี๋ยวตรงอันนี้ยำน้ำจะมาอีกเว็บไม่ใช่มาค้าง อ๋อตกใจนึกว่า AFK เว็บเพื่อกันทางนั้นเลยเดี๋ยวกูทางนี้ให้ มันมาสองทางตรงนี้จำได้ เร็วเติมกระสุนแล้วไปประกันดิเฮ้ย เฮ้ยเราตายหมดเราไม่ได้ค่าจ้างนะเว้ย ไม่รู้ละ มาดิลูกซองจีซัสกูว่าเอาไปกินแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกินเข้าไป แป๊บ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 เฮ้ย กูบอกแป๊บนึงกูเก็บกระสุนอยู่ เฮ้ย แป๊บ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 เดี๋ยวมายุ่งด้วยเฮ้ย เฮ้ย เกือบ โอ้ยพวกนี้ เทคนิเชียนตายค่าจ้างกูเหรือค่าจ้างกูไม่ได้เลยเชี่ยยิ่งไม่มีตังค์กินมาม่าแล้วเลยมารับอาชีพเสริมเป็นพนักงานที่ซีบีเนี่ย เฮ้ยแป๊บนะเก็บของก่อน ครับ เป็นเล่นอะไรกันนะ มึงแค่ยิงผีเลยไม่เป็นไร เฮ้ยลิ้นพัน อะไรใช่เพื่อน โอ้ มึงยืนในกรดนะคือ เชี่ยโคตรแข็งแกร่งอ่ะ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูอยู่ในเกม SCP ไม่ใช่ Backroom ใจเย็นใจเย็น ไหนวะตัวดึงอยู่ไหนวะหาตัวดึงก่อน โอ้ยเอ้ย โอ้ยกุยตัวดึงแล้วโยนระเบิดไปก่อนแล้วไปแล้ว เอ้ยไม่ เอนจิเนียร์หยุด ที่นี่เชียนกูไม่
Nice.
ภารกิจที่3เอาละ ไอ้พวกมือใหม่ทั้งหลาย ถ้าเกิดครั้งนี้กูยัง ไม่สำเร็จภารกิจนี้ กูลาออก โอเคมีเดี๋ยวเรามีระเบิดให้ฮะ โอเคแล้วก็กล่องพวกนี้สามารถตีได้ด้วยนะเดี๋ยวหามีดก่อนอ่ะแนะนำใช้มีดในการตีนะ พวกรุ่นน้องไปตีพวกกล่องพวกนี้หาของมาดิ ไม่ไหวแล้ว เนี่ย กับรุ่นน้องเว้ย โอ้เนี่ยอะไร อะไร ใครมาเอาแอปเปิ้ลไปเก็บไปกล่องไม่เน่าเหรอ เอ้า3ลูกติดเลยโคตรเจ๋ง เดี๋ยวตีกล่องให้ครบก่อนนะต้องตีกล่องให้หมดเลย เพราะกล่องมันมีบางทีมันจะมีระเบิดไงถ้าผมสนใจระเบิดสุดละนี่ไงระเบิด กล่องที่บอกว่าโคตรโคตรแข็ง เฮ้ยมีฮิวด้วยสวย โอเคอันนี้มา3ทาง แล้ว ไม่น่ารอดแล้วมันไปแล้วกันสองไอ้ คือซอมบี้ ทำไมเพื่อน โหลี่ ของขวัญครับ ถ่ายรูปสวยๆสวยงาม เฮ้ยหยุดของกู ไม่ กูได้กูไปแล้ว เฮ้ยอันนี้เป็นป้อมปืนฮะสำหรับไอเวนเนี่ยอันนี้เป็นป้อมปืนซึ่งดีมากแนะนำว่าควรมีฮะ มาอัปเกรดได้อัปเกรดเลย สวยอัปเกรดตันแล้วนะเนี้ย เฮ้ยมาป้อมปืนตรงนี้ เฮ้ย โอ้ เสียงอะไรวะ โอ้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง behind us อ้าวเพื่อน อ๋อโอเคตายโอเคยังไม่ตายฮะ เขาแค่กุดย่อ ใครดึงอ่ะ ตาย สวยเพื่อนสวยสวยเออทำดีเฮ้ยทีมนี้ก็ดีกว่าทีมที่แล้วอ่ะทีมที่แล้วอะไรไม่รู้ นี่ค่อยดูเป็นหน่วยงาน HCP หน่อย ยอดเยี่ยม เอาไว้มาแล้วครับ เข้าประตูแล้วครับผมจังหวะนี้ ยิงมันโอ้ แสบโคตรแสบเลยเมื่อกี้ โหดมากเฮ้ยเดี๋ยวทำไม3ตัว มันมี3ตัวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เยอะไป It's too much เฮ้ยนี่จบ wave นี่จบ wave ผมแล้วทุกคน แปลกๆนะเมื่อกี้มันมี3ตัวเลยฮะ ตายจบ wave จบ wave จบ wave อยู่วะสวย ให้เราอยู่ไหน คุยชื่อลงเฉียวหลังกูนิดเดียวเอง ขอระเบิดด้วยโอเค ช้อปปิ้งครับช้อปปิ้ง สมมตินี่ หยุดเดี๋ยวกูอย่านะ กูดูมึงอยู่นะ อย่ามานะ สกานี่ไงของดีแล้วก็ A12 เลือด เลือดมา มีฮิวไหมผมไม่ไหวแล้วเลือดเหลือ50อ่ะ MCA 1ว่าไม่ค่อยดี อยากได้ฮิวกว่าไม่มีฮิวเลือดไม่เหลือแล้วเนี่ย มีแอปเปิลอยู่ลูกนึง อร่อยดี wave สุดท้าย โอเค wave สุดท้ายไม่รู้จะเจออะไรบ้างแต่เราทำให้ดีที่สุดเพื่อน เราทำให้ดีที่สุด เกี่ยวมาฝั่งนู้นกับน่าจะมา3ทางใช่ไหมเนี่ยเกี่ยวมาแค่2ทางฮะฝั่งนู้นป้อมปืนได้แต่เราฝั่งนี้ดีกว่า เทคนิคเชียยังเลือดเต็มร้อยกูเลือดนิดเดียว นี่ no scope ครับน้องๆก็อยากจะมองว่าผมไม่ได้เล็งอะนะ เดี๋ยวอะไร ไอ้ตัวใหญ่เหรอ ไหนอะ เฮ้ยอะไรอะ ชื่อ airstrike โอเคอันตัวใหญ่อันตัวใหญ่อันตัวใหญ่อันนั้นตัวใหญ่ เอามาแล้วไม่รู้กูกาดก่อนแล้ว ป้อมปืนยิงมันป้อมปืนยิงมันสวยโอเคป้อมปืนยิงตายฮะเชื่อป้อมปืนล้านว่ะ โอ้ป้อมปืนล้านเดี๋ยว report อะไรวะน่ะ ซูเปอร์แมนเหรอ โอ้ตัวเหลืองแบบเหลืองเลยอะ ไม่รู้ว่ากูอ๋อนี่ไงตัวยิง airstrike โอเค ไม่รู้ชื่ออะไรกูยิงไปก่อนแล้วไม่ต้องมาคุยกัน ไม่ต้องมานะ มาคุยกับกูดิมา เอาครับของขวัญ ขอให้สนุก เฮ้ยต้องหด จะตายจะตายเนี่ยเหรอ23 23 23 23ไม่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 กูยังไม่ได้ค่าจ้างกูไม่ยอมตายเลยขาด ไอ้ strike ไอ้ strike มาดูโอ้โห โอ้ What the hell is this โอ้หน้าจอแดงกำ กูยอมตายได้เลยถ้ากูยังไม่ได้ค่าจ้าง ดูมาทำไม ไอ้ strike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  เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาระเบิดไปกิน เย้ โอ้เครื่องบินนี่มารับกูด่วนเลยไม่ไหวแล้วกูเป็นบ้าแล้ว หัวหน้าถ้าผมไม่ได้ค่าจ้างพวกผมจะไล่ออก นานอย่างเนี้ยมึงเลิกพูดแล้วดิ กูไม่ไหวแล้วเนี่ย กูได้ค่าจ้างแล้ว